อ่ะ
หันไมค์เข้าหา
เอายื่นให้ไมค์ให้น้อง ยื่นไมค์ให้น้อง
โอเค
ฝากไมค์ด้วยค่ะ
ได้ค่ะ อ่ะ
รอก่อนนะทุกคนใกล้พร้อมแล้วเนาะ
เขารอฉันใช่ไหม
เก่งมากแต่ละคนก็คือแบบความสามารถก็คือแตกต่างกันออกไปเนาะอันนี้คือ
อันนี้ top three ก็
ทางการนะฮะเอาแล้วเนาะ
อ่าเริ่มจากคนแรกก่อนค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะกับได้รับรางวัลรอบความสามารถพิเศษ
ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าอย่างรอบความสามารถเนี่ยคือป๊อปรู้สึกที่อยากจะทำให้มันเต็มที่มากๆ เพราะว่าเรารู้ตัวว่าเราอ่ะเราสามารถทำอะไรได้ เรามีความสามารถอะไร แล้วเราอยากจะทำรอบเนี้ยให้มันเต็มที่และดีที่สุด แล้วก็นี่มันคือผลที่ป๊อปได้ทุ่มเท คือจะบอกว่าเวลาซ้อมเราน้อยมากค่ะ แต่ว่า เอ่อเราก็ หลังจากแบบเก็บตัวเสร็จกลางคืนก็กลับไปซ้อม วันไหนหยุดก็คือซ้อม อยากจะทำผลงานตรงนี้ให้ออกมาดีที่สุด ให้ทุกคนได้ประทับใจค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ส่งกำลังใจให้กับป๊อปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
น้องป๊อปคะที่น้องป๊อปโชว์วันนี้นะคะแสดงวันนี้นะคะ
ค่ะ
คืออะไรคะป๊อปอธิบายนิดนึง
ค่ะ คือเป็นพิธีกรรมของการตัดจุกครอบเซิร์ชโนรานะคะ ซึ่งพิธีกรรมตรงนี้ค่ะ จะเป็นพิธีกรรมของการที่สำหรับคนที่จะได้รับการสืบสานให้เป็นผู้สืบทอดวัฒนธรรมการรำโนราเนี่ยค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยการรำตรงนี้ค่ะ ส่วนมากจะเป็นผู้ชายที่จะได้ตัดจุกครอบเซิร์ชนะคะ แต่ว่าป๊อปอะอยากให้ทุกคนนะคะมองว่าผู้ที่จะสืบสืบสานตรงนี้ไม่อยากให้เป็นระบุเพศว่าเพศใด คือถ้าเรามีใจที่เราอยากจะสืบสานวัฒนธรรมประเพณี รากเหง้าของ การแสดงของเราเนี่ยค่ะ ใช่ค่ะ เราก็อยากจะแบบเหมือนอยากจะนำเสนอ เพราะว่าจริงๆอ่ะพิธีกรรมเนี้ยคนส่วนภาคอื่น หรือว่าคนส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยได้รู้จักกัน ถ้าไม่ใช่คนแบบในพื้นที่ภาคใต้อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าคนที่คลุกคลีกับการรำโนราเนี่ยค่ะ ก็เลยอยากจะนำการแสดงตรงนี้ค่ะ พิธีกรรมตรงนี้เนี่ยมาถ่ายทอดบนเวทีมิสทิฟฟานี่ในครั้งนี้ค่ะ
โอเคมามาที่ด็อกเตอร์สาวนิดนึงตอนประกาศเข้า
อ่า
ค่ะ
รอบ top three โอ้โห เห็นงงๆว่าเบอร์ตัวเองหรือเปล่า
หนู
ตอนนั้นคิดอะไรอยู
หนู่ ก็ตกใจนิดนึงค่ะต้องถามถามเตชิว่าแบบเบอร์สามสิบจริงหรือเปล่าแต่ก็ถามว่าหนูหนูก็ทำเต็มที่แหละค่ะหนูก็ก็ฝึกฝนอย่างเต็มที่แล้วก็ การร้องเพลงเนี่ยก็คือหนูค้นพบว่าเป็นเป็นความสามารถพิเศษตั้งแต่ตอนช่วงอ่าเรียนปริญญาตรีอะนะคะเพราะว่าช่วงนั้นน่ะเรียนเครียดมากแล้วก็ อย่างที่เคยพูดไปตอนคุยกับป้าตือค่ะ ก็เลยมองหาศิลปะช่องทางไหนที่จะทำให้รู้สึกคลายเครียด แล้วก็ไปเจอการร้องเพลงนี่แหละค่ะทำให้เราคลายเครียด จนตอนนั้นก็ได้มีโอกาสเป็นตัวแทนมหาวิทยาลัยเป็นคอรัสของมหาวิทยาลัยด้วย แล้วก็ได้ฝึกฝนการร้องเพลงมาโดยตลอดค่ะ แล้วก็เลยเลือกร้องเพลง แล้วก็เพลงที่เลือกก็คือเสี้ยวนาทีใช่ไหมคะ ก็คืออยากจะบอกว่าทุกคนนะมีความฝัน แล้วขอให้สู้กับมัน ไม่ว่าฝันนั้นจะสำเร็จหรือไม่ก็คุณได้สู้แล้ว คุณได้ก็ได้เป็นดาวดวงหนึ่งแล้วบนจักรวาลค่ะ
มาถึงเภสัชศาสตร์โอ้โหใช้ความรู้ตัวเองมาถ่ายทอดในความสามารถพิเศษ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอ่อที่มาที่ไปของโชว์นี้ยังไงบ้างคะ
คือรู้สึกว่า Best Talent นะคะกาฟิลอยากจะโชว์อะไรที่มันเป็นตัวเองจริงๆ ก็คือความเป็นเภสัชกร ทุกคนรู้จักกาฟิลจากการที่เป็นเภสัชกร การสอนใช้ยาฮอร์โมน แต่หลายๆคนอาจจะอยากรู้ในประเด็นอื่นๆค่ะ ก็เลยอยากจะหยิบยกยาพารา ซึ่งมันเป็นยาใกล้ตัวมากๆ เป็นยาที่หลายคนอาจจะมีความเข้าใจผิด เช่น เราไปตากฝนมาจะสามารถกินดักไข้ได้ไหม หรือว่าวิธีการทานยาพารายังไงให้ถูกต้องเพื่อไม่ให้เกิดโรคตับที่เกิดจากการใช้ยาเกินขนาด มาอธิบายง่ายๆให้เข้าใจ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้มันถูกตัดออกไป มันน่าจะเป็นประโยชน์ แล้วก็สร้างความรู้ให้กับทุกคนได้จริง ผ่านการแสดงความสามารถพิเศษของหนูค่ะ
เก่งมาก
ขอบคุณมากเลยค่ะ
อยากกลับมาที่ป๊อปเมษานะครับ
inspiration จริง
ค่ะ
ว่า อ่าโนราอยู่ส่วนใหญ่คนก็จะเห็นในภาพหลาย ๆ ภาพ อย่างวันนี้ก็มีโนราซ้ำกัน
ใช่ค่ะ
โนราของเราแตกต่างจากคนอื่นอย่างไร
ค่ะคือโนราของป๊อปนะคะคือจริงๆเนี่ยการแสดงโนราเนี่ยมันจะแตกแยกออกไปหลายๆแขนงมากเป็นโนราทำบทอย่างที่อ่าวันนี้ทุกคนก็อาจจะได้เห็นนะคะแล้วก็อย่างของป๊อปเนี่ยจะเป็นโนราในการรำแบบเอ่อลวดลายที่แข็งแรงค่ะมีการสืบทอดอ่ามาจากสายของปู่ขุนศรีศรัทธานะคะแล้วก็ฝึกซ้อมโดยนะคะที่ป๊อปได้เอ่อได้เรียนมาเนี่ยก็จะเป็นอาจารย์ธรรมนิตซึ่งตอนนี้ก็เป็นศิลปินแห่งชาติแล้วนะคะป๊อปเองก็เป็นลูกศิษย์ของท่านนะคะก็รู้สึกว่าภูมิใจมากซึ่งโนราของป๊อปที่ได้นำมา อ่าแสดงให้ทุกคนได้เห็นในวันนี้นะคะก็คือเป็นโนราโบราณค่ะแล้วก็มีการผสมผสานเครื่องอ่าเครื่องไทยนะคะให้มันดูอ่าร่วมสมัยมากขึ้นด้วยค่ะใช่ค่ะก็เลยอ่าการแสดงของป๊อปในวันนี้ก็จะโชว์ลวดลายของความแข็งแรงค่ะใช่ค่ะ
อ่ะสุดท้ายนะครับ อยากให้ทุกคนฝากสำหรับรอบต่อ ๆ ไป แล้วก็รอบ final ของพวกเราด้วย
ค่ะอ่าป๊อปเดี๋ยวป๊อปก่อนนะคะ ค่ะก็ในทุกๆรอบทุกๆแคมเปญนะคะป๊อปทำเต็มที่มาก จนมาถึงในวันนี้ป๊อปก็ยังคงทำเต็มที่ ส่วนอีก สอง รอบใหญ่ๆนะคะ นั่นก็คือรอบ preliminary นะคะ แล้วก็ final ที่จะจัดขึ้นเนี่ยในวันที่ ยี่สิบห้า แล้วก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ คือมันมันเดินทางมาเกินครึ่งมากๆแล้ว คือจะเป็นโค้งสุดท้ายแล้ว ก็อยากจะขอนะคะฝากให้ทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะ เป็นกำลังใจให้กับสาวงามทุกๆ ว่าปีนี้ทุกคนคือเก่งมาก ทุกคนมีความหลากหลายความแตก passion ที่ดีมากๆ คือวันนั้น
LINE Shopping Tiffany Show นะคะ มีหมายเลขใดเข้าไปโหวตได้เลยค่ะ แล้วก็บัตร จริงๆในรอบ final เนาะอยากให้ซื้อมาดู
ใช่ค่ะ
อยากให้ทุกคนมาดูนะคะ
เยอะๆจะบอกว่าในคลิปกับตัวจริง
อยากให้มาดูหน้างานเนาะ
ไม่เหมือนกันเนาะใช่
ใช่อยากให้มาดูหน้างานจริง
จะบอกว่าพวกเราทำเต็มที่แล้วก็ตั้งใจมากๆค่ะ
ค่ะ อย่าลืมนะคะ เข้าไปที่ Line Shopping และพิมพ์ว่า Tiffany Show นะคะ ทุกคนก็จะสามารถเข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง มาร่วมลุ้นกับพวกเราทั้ง สามสิบเอ็ด คนนะคะ พวกเราทำอย่างเต็มที่มาก อยากให้ทุกคนอ่ะมาได้รู้ว่าใครอ่ะจะได้มงปีนี้ไป ทุกคนมีbackground ที่ต่างกัน มีความสามารถที่ต่างกัน แต่ทุกคนอ่ะมารวมตรงนี้มีความฝันเดียวกันที่จะได้เป็น Miss Tiffany
ๆใช่ค่ะมิสทิฟฟานี่ในปีนี้
ก็ขออยากให้ทุกคนเข้ามาดูทั้งรอบ prelim แล้วก็รอบ final นะคะ อย่าลืมไปซื้อบัตรกันนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณนะคะคุณหมอ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ย
ตื่นเต้นป่ะตื่นเต้นป่ะตื่นเต้นป่ะ ไม่ไม่ค่ะพูดได้ไหม
เลย คุณแม่คือฮาสุดเลยใช่ไหมเห็นไหมแต่ละคนก็คือ
ป่ะป่ะ นี่เรา
จึงนะคะเนี่ยเขาบอกว่าใคร
เพียวเพียว เพียว
โอ้โห
ขอหน่อยหัน
แม่สวัสดีค่ะ
เอา เอาแสงแสงได้ปะ
เวอร์ไหมแม่ หรือตรงนี้ไหม <laughs> อันนี้เราเดินกันอะไรกันอยู่แม่
น้องเพียวอ่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เราพูดถึงเรื่องเมื่อวานดีกว่าวันนี้คือหนู ปังละเมื่อวานเนี่ยห้องดำคิดว่าตัวเอง ทำได้ดีขนาดไหนคะ
หนูคิดว่าในความ real ความที่เป็นหนูหนูทำได้ดี แต่ว่าหนูยัง สั่นอยู่ หนูเป็นคนที่เวลาการที่จะเจออะไรที่กดดันนะคะหนูไม่สามารถคุมสติได้
ด้วย
ใช่ค่ะ แล้วด้วยที่แบบว่าหนูเป็นคนเหนือด้วยพูดห้วนพูดไว
ทำไมเราเลิศ
มักจะพูดไม่ชัดคนฟังอาจจะงงๆนิดหน่อยใช่ แต่เนื้อหาหนูหนู real เลยตั้งใจมากค่ะ
เออ วันนี้เป็นอะไรที่แบบ Amazing มาก ปกติจะเห็นหนูขายแบบขายม่วนขายสนุก แต่วันนี้คือขายจริงจังแล้วท่าเธออะไรมาพร้อมมาก
แม้ว่าได้ไหมวันนี้
ได้สิ ก็คือเอแอบเห็นอีกอีกลุคนึงอะไรอย่างเงี้ยเออ
เอ้ย คนไหนเอ่ยเออ
ฉันถ่ายคลิปเธออยู่ อ่ะ อยากให้เล่าว่าที่มาที่ไปทำไมถึงเลือกโชว์นี้ในการมาแสดงวันนี้คะ
คือหนูอยากจะบอกก่อนว่าเมื่อสองปีก่อนที่หนูจะมาอยู่กรุงเทพอะค่ะ หนูเป็นนางโชว์มาก่อนที่เชียงใหม่
อ๋อเหรอ
ใช่ แล้วหนูอยู่บาร์ด้วย หนูโชว์เพลงนี้มาตลอด ใช่ หนูแล้วประจวบกับที่ทิฟาปีนี้ไม่ค่อยมีเวลาให้ซ้อมการแสดงใหม่ๆ
อืม
ก็เลยงัดโชว์เดิมออกมาแล้วโชว์เป็นโชว์ที่มั่นใจด้วยค่ะ แล้วทีมที่เต้นกันก็เป็นทีมเพื่อนหนูหมดเลย
ดีมากงานดี
ใช่
งานดีจริง ฉันเห็นแล้วฉันถ่ายคลิปเธอไว้ด้วยนะ
เดี๋ยวหนูบอกให้นะแม่คนไหน
เออ อ่า
ค่ะก็ หนูโดนด่ามาตลอดเลย
ใครด่าใครด่าเธอ
เพิ่งมาโดนโชว์เมื่อวาน อยากจะขอฝากกำลังใจจากพี่ๆเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ หนูจะตั้งใจทำเต็มที่และมีสติมากขึ้นไม่ติดเล่นแล้ว แต่ก็เล่นขอเล่นนิดนึงมาเป็นตัวหนู
อ่ะ ถามแบบซีเรียสหน่อยทำไมถึงคิดว่าตัวเองไม่เข้ารอบ
ได้ค่ะ
เออหนูเคยพูดอ่ะ
เวลาเวลาคุยกัน
คือหนูมองว่าตัวเองไม่สวยมาตลอดเลยคุณแม่ใช่อย่างก็จะมีพี่ๆแซวกันตลอดว่าอีนี่ตัวเก่งจังดูหน้าดูโหนกมึงสิใช่และอย่างเวลาเราดูเห็นเวทีประกวดอะเนาะนางงามเขาจะพิมพ์สวยหมดเลยแม่ฟันเป๊ะหน้าเป๊ะจมูกเป๊ะหนูคิดว่ายังไง
อืม อืม แล้วถ้ากรรมการเขาจะเลือกให้หนูสวมมงกุฎ
เออ หนูพร้อมไหม
หนูพร้อมไหม
หนูว่าหนูพร้อมแม่ดู energy หนูสิ
อ่า
energy หนูมีทุกวันเลยนะพร้อมทำงานทุกวันเลยค่ะแม่
อ่า อืมก็คือเราห้องดำผ่านไปแล้วแหละแล้วหนูก็เป็นคนที่ทำคะแนนได้แบบตีตื้นขึ้นมาหลายคนมากๆถ้าเข้ารอบลึกๆไปเราจะรู้สึกยังไงบ้างคะ
เอาจริงๆกดดัน ใช่หนูเป็นคนที่ไม่ชอบความคาดหวังของคนอื่นกลัวทำได้ไม่ถูกใจ
อืม อืม อืม
หนูกลัวที่แบบว่า หนูหนูเป็นคนที่กลัวมากกลัวทำไม่ถูกใจคนอื่นนะคะใช่หนูจะ sensitive เรื่องนี้มาก แต่ว่าหนูจะไม่ยอมแพ้แน่นอน
อืม
หนูมีทีเด็ดมา final ด้วยนะคะ
อ่าโอเคนั้นรอชมเลยค่ะวัน
ใช
final ฝากให้เพื่อนๆซื้อบัตรหน่อยค่ะ
่ เอางี้นะ ใครที่อยากดูทีเด็ดของน้องเพียวแบล็คพิงนะคะ รีบซื้อบัตรกันได้นะ ทั้ง prelim และ final
เออน้องเพียวแบบพิง
อยากจะบอกว่านอกจากน้องเพียวแบล็คพิงแล้ว สามสิบ คนที่เหลือนะเขามีทีเด็ดมากเลยแม่เขาซุบซิบกันเรื่องชุดราตรีเวอร์ใช่แล้ว
เออน้องเพียวมาเลยชุด
เอางี้แล้วรอดูชุดว่ายน้ำหนูอีกรอบนึงนะ
อ่า
เออโอเ
อ่าโอเค
โอเค
ค
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
Thank you มาเดี๋ยวไปตามให้
ไหมบุ๊กมาคุยไหม
บุ๊กบุ๊กมาบุ๊กบุ๊กไม่มีค่อยมีใครเห็นน้องเต้นเลยอ่ะ
จริงเหรอคะหมายถึงหมายถึงยังไงคะ
ใช่ ไม่ถึงเต้นแบบเนี้ย
ไปเต้นแบบนี้
เป็นครั้งแรกคือ
เป็นครั้งแรกที่เต้นหรือว่า
ที่เต้น <laughs> แต่คือตอนเด็กๆเต้นบ่อยค่ะเต้นงานโรงเรียนเต้นใดๆแต่ว่าพอรู้ว่าทิฟฟานี่เนี่ยมีรอบแบบ
การแสดง
การแสดง talent ก็คือไปเรียนมาเลยเนี่ยยังแขนยังช้ำอยู่เลยค่ะ
เอ
ที่ไปเรียนเต้น
พอกลับไปเรียนแล้ว
อ
มา
ว่ารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกสนุกเพราะชีวิตหนูสนุกกับพวกแบบอ่านหนังสือกับเกมอะไรอย่างเงี้ยมาเยอะมากแล้วแล้วหนูรู้สึกว่าสนุกอะไรที่มันเหมือนคน
อืม
<laughs> บ้างดีกว่า
อืมอะไรทำให้เราพูดคำนี้ออกมาว่าสนุกเหมือนคน
คือในมุมมองบุ๊กมันอาจจะนิ่งเกินไปที่แบบว่า
อืม
จะต้องอ่านหนังสือนี่สนุกนิยายที่สนุกหรือว่าเกมที่สนุกอย่างเดียวนี่ค่ะมันเพิ่มมิติของความสนุกในชีวิตมากขึ้นมากกว่า
อืม อืมก่อนหน้านี้เราไม่ค่อย
ปะหนูเลือก
socialize เท่าไหร่
ใช่
แต่วันนี้ได้ออกมาแบบ
ไม่ค่อยมาก
เจอผู้คนไม่ได้อยู่ในโลกของ
ใช่โทษนะคะ โอเค
เออเจอในโลกของของความเป็นจริงบ้างเจอคนทำงานกับคนมากขึ้นมันเปลี่ยน
ปากปากมันเลอะ ใช่ มันเปลี่ยนมันทำให้รู้สึกว่า lively ขึ้นชีวิตมันไม่ได้มีแต่แบบจินตนาการอย่างเดียวตอนนี้มาเอาแบบเอาความจริงแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม พอเราได้เจอประสบการณ์ตรงนี้แล้วเราเปลี่ยนชีวิตอยากจะบอกกับคนที่ยังไม่ได้ออกมาจากแบบ เป็นออกมาจากโลกของเออ safe zone ตัวเองอ่ะ
Safe zone จริงๆไม่ต้องรีบนะคะเพราะพุกเชื่อว่าทุกอย่างมีเวลาของมัน ถึงแม้ว่าถ้าวันหนึ่งเราอยากจะรีบกระฉูดออกพุ่งออกมาจาก safe zone ของตัวเองเนี่ยบางทีมันอาจจะยังไม่ใช่ แล้วเราอาจจะเจ็บตัวก็ได้ว่าแบบโหสังคมมันโหดร้ายจังแต่วันหนึ่งเนี่ย ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่า อย่างปีนี้มันมีโอกาสจริงๆทำให้พุกได้ลองออกมาเรียน ก็ลองทำเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบค่ะ แต่ว่าก็อย่าอยู่แบบนิ่งเกินไปกับชีวิต เพราะเดี๋ยวชีวิตมันจะน่าเบื่อบุ๊กเสียดายชีวิตแทนมัน lively กันดีกว่าค่ะ
อ่าตอนนี้ถือว่าเราถือว่าเป็น introvert ไหมไม่หรือไม่
นิดหนึ่ง
นิดนึง
<laughs> ใช่ค่ะ
แต่วันนี้ก็ถือว่าปลดล็อกได้เยอะ
ปลดล็อกใช่ไหมคะ ใช่ใช่
รอบห้องดำเมื่อวาน
อ๋อแล้วห้องดำร้องไห้เวอร์มากบังคับตัวเองไม่อยู่เลยค่ะ คือมันตื่นเต้นจริงๆแหละแล้วรู้สึกว่า
อืม
pressure room มันเป็น pressure จริงๆ มันกดดันเต็มไปหมดเลยอืมก็เลยแบบกั้นไว้ไม่อยู่นิดนึงค่ะ
อืม ไม่อยู่
แต่ก็ยังโชคดีที่ได้พูดอะไรออกไป
โอเค อ่ะให้ฝากแฟนๆในรอบ prelim final ที่ถึงนี้ด้วยค่ะ
ได้เลยค่ะ ก็ใกล้เข้ามาอีกแล้วนะคะ อีกแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้น วันศุกร์นี้นะคะ ศุกร์ที่ ยี่สิบห้า แล้วก็ยี่เอ่ออาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นรอบ preliminary แล้วก็ final round นะคะ ติดตามกันนะคะ ไม่ได้มีไลฟ์สดที่เพจ Miss Tiffany Universe แล้วนะคะ ก็จะสามารถซื้อบัตรมาดูได้หรือว่าอันนี้ไม่ชัวร์ว่าเขาเปลี่ยนว่าเป็นไลฟ์ที่ YouTube หรือเปล่า เดี๋ยวต้องรอติดตามอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่า
ได้
กำหนดการเปลี่ยนบ่อยนิดนึงนะคะ ก็สนุกสนุกเฮฮาติดตามกันนะคะ เบอร์หนึ่งมงแน่นอนค่ะ
โอเคขอบคุณค่
เออขึ้นค่ะ
ค่
ะ
<laughs>
ะ
ขอบคุณค่ะ
เอางั้นรอก่อนนะเดี๋ยวไปเอามาให้ถือ เอาใครอีกเราเอาใคร
อ่ะ รอนะฮะเดี๋ยวรอนะฮะรออยู่ตรงนี้แหละรออยู่ตรงนี้
มีใครอีกละเอาอยู่นี้ ยังเลยค่ะ
ให้บุ๊ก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 ถ่ายก่อน ได้รับรูปไหมคะลูก
ได้รับ
กระหน่ำมาก มาแล้วนะฮะอีกหนึ่งสาวที่แบบโอ้โห
อ่า
Amazing มากกับโชว์ที่แบบ
แม่สวัสดีค่ะ
สร้างรอยยิ้มให้กับเราทุกคนฝากถึงแม่หน่อย
นั่นได้นะเสือ ได้ฝากถือ
แม่แป๊บนึงนะแม่
เล่นหนึ่งก่อน
เออเออมาพี่ถือกระเป๋าให้
ขอบคุณค่ะ หนูหนูฝาก
โชว์วันนี้คือสร้างรอยยิ้มมากนะฮะ
แม่
เริ่มเลยมา
มา
เออดาราขาว อ่ะ พูดถึงโชว์วันนี้หน่อยค่ะ เราเป็นคนตลกขนาดนั้นเลยเหรอคะ
แม่ หนูทำได้มากกว่านั้นอีก
อ่า
เออ
<laughs> แต่วันนี้ว่าแบบว่าเรามีเวลาซ้อมน้อย หนูก็เลยทำโชว์ออกมาได้แค่นี้เอง แต่ว่าหนูสามารถตลกได้มากกว่านั้นอีกนะ
เออ มันดีมากเป็นอะไรที่ใหม่ ใหม่แบบเอามาทำเป็น
ที่จริงนะแม่ เอาตรงๆหนูอะลีลาเต้นลีลาได้ยินมาว่าอุ้ยมีคนทำแล้วหนูก็เลยต้องแบบว่าเปลี่ยนดีกว่าเดี๋ยวซ้ำวันแมนดีกว่าไม่มีใครทำหรอก
มี
ว้ายพี่รถ นก็ไม่เก่ง แสดงก็ไม่ดี ตลกไปเลยค่ะ <laughs> แนวไปเลยช็อต
ห้องดำค่ะ
อะไรนะคะแม่
เมื่อวานเราคิดว่าเราทำดีขนาดไหนคะ
หนู หนูคิดว่า ถ้าสำหรับหนูไม่ดีนะ แต่ว่า หนูตอนนั้นอะหนู blank เรื่องการเมือง
เรื่องการเมือง
อีกอย่างหนูหนูกลัวด้วยกับการแบบว่าแบ่งพรรคแบ่งฝ่าย
อืม
คือการป่าวประกาศในไลฟ์สดมันซึ่งเราแก้ไขไม่ได้ใช่ไหมแม่ เราก็ต้อง save ตัวเองก่อนแต่ว่าแบบเหมือนที่คณะกรรมการให้เลือก
อืมอืม
หนูก็ต้องเลือกสิ่งที่แบบว่าหนูชอบโดนใจหนูที่สุด ซึ่งหนูเมื่อวานก็พูดออกไปแล้ว หนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะโดนใครด่าอะไรบ้าง หนูไม่กล้าเปิดคอมเมนต์ตอนเนี้ย กลัวมาก
อืมไม่โดนไม่โดนไม่โดนเช็คแล้วแต่ว่าพี่จะถามว่าแล้วรู้สึกไงที่กรรมการจี้เราขนาดนั้น
รู้สึกกดดันค่ะแต่มันก็ตรงคอนเซปต์เขาเนาะอ่า
อืม
pressure room
อืม
นั่นนะคะ
เครียดไหมเอาเอาจริงเข้าไปนั่งปุ๊บ
เครียดมาก หนูเครียดมาก ทีแรกนึกว่าจะได้คำถามง่ายๆ แม่แขก มา เรามาเรื่องการเมืองดีกว่า หนูหน้าเหวอเลย
อ่าเขาถามว่าอะไรนะคะอีกเรื่องอีกรอบหนึ่งให้เลือกพรรค
ตาหนูโตถลน ถ้าเลือกพรรคการเมืองจะเลือกพรรคไหน
ที่จะเลือก หนูเลือกพรรคสีส้ม่
ใช หนูก็พูดไปมันไม่เอ่ยชื่อด้วยนะ
เอ อ
ไม่อยากแบบว่า
แต่เขาพยายามให้เอ่ยชื่อ
ใช่ เขาบอกว่าให้ชัดเจนไปเลย
เออ
แล้วหนูหนูต้องทำยังไง หนูก็เลยพูดไปเลยค่ะ
แล้วหนูคิดเห็นยังไงกับการที่ว่าเราต้องเลือกและเอ่ยชื่อไปเลยที่กรรมการบอก
อ่า ก็เหมือนแม่แขกที่แม่แขกพูดว่าเราต้องเป็นคนชัดเจนไปเลย
อืม
ทำอะไรทำให้ชัดเจน อย่าค้างค้างคาคานั่นแหละค่ะ
อืม
มันจะเป็นผลดีต่อเรามากกว่า ถ้าเรามาค้างค้างคาคาให้คนอื่นสงสัยในตัวเราแบบเนี้ยค่ะ
อืมอืมแล้วคิดว่ากรรมการปลื้มไหม
หนูคิดว่าแม่แขกน่าจะชอบหนูนะคะ
เออแล้วถ้าให้ตอบตรงนี้อีกรอบหนึ่งเราจะเลือกไหม
หนูก็เลือกเหมือนเดิม
เออ
เลือกพรรคประชาธิปไตยอนาคตใหม่อยู่ดี
เออโอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะอ่ะโอเคไปหา
รออยู่ตรงนี้แหละ
ลองงี้นะเดี๋ยวไปหาใหม่เออกระเป๋า
รอตรงนี้แหละไม่ต้องเดินหรอกแบมไปเอามา
ก็นะฮะคุณผู้ชม ตอนนี้คือบรรยากาศหลัง
เพราะสุดท้ายแล้ว star แต่ละคนก็ไม่ได้เหมือนกัน
อ้าวมีการมีการแอบ
ไม่ได้มีความแบบ
อันนี้
original สตาร์แต่ละคนมี original ที่ต่างกัน อย่างบุ๊กเองบุ๊กก็เชื่อว่าวันนี้บุ๊กเป็น star เต้นลายตลกไม่เหมือนใครทรงผมไม่เหมือนใคร หน้าไม่เหมือนใคร
แสดงแล้วใช่ไหม เราจะไปเตรียมตัวแล้วใช่ไหม
สวัสดีค่ะแบมบี้นะคะหมายเลขสามสิบสองค่ะ
อันนั้นคืออะไรน้องๆเขาจะไปแล้วเหรอ
ใช่น้องๆจะไปแล้วว่าทำไงดีอะ เหลือใครอีก นี่ขอน้ำฟ้าอีกคนนึงไหม พี่เปยพี่เปย พี่เปย
สัมภาษณ์เหรอ
เออ
ค่ะ
บ้าจากวันนี้เป็นไงบ้างคะ
บะจ่างก็ไม่ได้ทำงานเลยค่ะ
เธอแบมลองเลย
เออไม่วันนี้มาทำอะไรบ้าง
ก็วันนี้ มาทำการแสดงป๊อปเรามาเราเป็นวันนี้เราเป็นหน้าที่ stage stage ในที่นี้ก็คือหมายถึงดูแลพ็อปทั้งหมด ช่วยพี่ๆเขาเพราะว่า เราก็จะเป็นคนจัดแจงรถเรื่องเดินทางอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นเราถนัดเรื่องนี้มากกว่า
แล้วอยู่คิดถึงเมื่อไหร่กลับวันนี้
ไม่ก็วันนี้กลับค่ะวันนี้กลับ
โอเครู้เรื่องค่ะขอบคุณค่ะไปมาตรงกล้อง
ขอบคุณนะคะ
มาคุยกับใครฟ้า
พอแล้วพอแล้ว
เอาเหรอพอแล้วเหรอ โอเคพอแล้วเนาะ
โอเคปาทุกคน
โอเคทุกคนเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะไปดูโชว์ขอบคุณทิฟฟานี่มากเลยที่ให้บัตรดูโชว์พวกเรามานะครูเจนเนาะ
ใช่ครับ
ทิฟฟานี่ให้บัตรดูโชว์เรามา
ใช่เดี๋ยวเราจะดูโชว์แรกโชว์แรกโชว์อะไรนะครับซึ่ง
อ่า
ซึ่งวันนี้ครับวันนี้ครับโอเค
ไม่รู้จักไม่รู้จักไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเลยคน
อ่ะ
เอ
เนี้ย
อสวัสดีครับก็
รู้จักเลยนะ
อยากจะบอกทุกคนว่านะคะรักทุกคนเลยนะฮะเออ
เออ คุณจ๋าเขาให้มาดู
มีใครอยากจะถามอะไรบ้างอะถามมาได้เลยค่ะ
ใครถ้าใครไม่ได้สังเกตนะคะวันนี้คุณเจนร่วมทำการแสดงด้วย
เออ
นะคะถ้าใครไม่ทันให้ไปย้อนดูเบอร์สุดท้ายเลย
เออ
นะคะเป็นลูกเฟรมกับลูกเจน
ที่ออกมาถามเรื่องบาลา
เออที่วิ่ง
<laughs>
โอเค
ขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้ผู้ได้พีจี้เคยขอบคุณพี่ๆเพจนางงามทุกคนที่เมตตาหนู
ขอบคุณคุณจ๋าด้วย เออ
หนูเชื่อว่าตลอดระยะเวลาที่ อยู่ตรงนี้ตลอดเวลาเกือบสองปี หนูได้รับการ support จากพี่ๆทุกคนไม่ว่าพี่แบม
แต่หลังๆหนูจะเนเน่นะคะหลังๆอ่ะ
อ๋อเหรอ
หลังๆเนเน่เหรอ
หนูเจนเน่ๆนะ
คือคือหนูต้องขอบคุณพี่บีโนบิตะที่ support
เออ เออ
คุณให้พี่จี้ตลอดเวลานะคะ ขอบคุณพี่พี่บีทพี่บีทนางอวย พี่เบสกระทรวงนางงาม แล้วก็แม่แบมบี้ด้วยที่เวลาหนูเครียดหรือโดนครูเจนด่าก็จะมา
เออ
support หนูทุกครั้ง
เออ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแม่แบมบี้ก็จะมา support หนูค่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไปดูโชว์กันไปดูโชว์
แล้วนางฟ้าวันนี้นางฟ้าจะไปทีบาร์หรือเปล่าคะ
อ๋อพักค่ะ
ไปเรื่อยไปเปื่อย bye bye ทุกคน อันนี้แบบแบบความบ้วนความจอยแบบนะบ๊ายบาย
โอเคขอบคุณนะคะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ